ฟะมันอาลิมะอันนะมะนาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลามะบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ยะญิบุอะลายะญิบุอัลลายะริดอะลาอิลมิฮิชักกุนวะลาไรบุนวะยะญิบุอัลลายะตะรัดดัดฟินอีมานิมัตลูลิฮาวะอะลัยฮิอัยยะตะกิดะซิฮะตะมายะกูลุฮุมินอะฮักกียะตินอิลาฮิยะติลลาห์ วะบุตลานิอิลาฮิยะติฆอยริลลาห์อัซซะวะญัลบิอัยนออินมินัตตะอัลลุฮ์นี่คือคำพูดของชาวซะลัฟพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชาวซะลัฟว่าอย่างไงบ้าง เงื่อนไขของความมั่นคงหรือมั่นใจบนหลักการคำกล่าวปฏิญาณตนนั่นก็คือเขาจะต้องมีความรู้อย่างครอบคลุมทุกด้าน ความรู้ของเขาจะต้องไม่มีข้อสงสัยหรือเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้น ใครก็ตามที่รู้ถึงความหมายคำปฏิญาณตนที่เขาเปล่งออกมาว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดสิ่งอื่นใดที่ถูกสักการะที่เที่ยงแท้เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเป็นอย่างยิ่งที่ความรู้ของเขาจะต้องไม่เปรอะเปื้องด้วยกับข้อสงสัยหรือข้อคลุมเครือต่างๆดังนั้น ทุกคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องไม่อะไร วอกแวกเขาจะต้องไม่ พะวงเขาจะต้องไม่ สงสัยในหลักการศรัทธาของเขาด้วยกับตัวบ่งชี้ ในคำปฏิญาณตนที่เขาเปล่งออกมาและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่จะต้องอะไร เชื่อเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เขาเปล่งออกมาคือสิ่งที่ถูกต้อง และสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเคารพสักการะแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะต้องเชื่อว่าสิ่งอื่นที่เป็นการเคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเหล่านั้นคือสิ่งที่มดเท็จคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าชนิดใดก็ตามในการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าชนิดใดก็ตามที่เป็นการเคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะต้องเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นี่คือหลักความเชื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เขาจะต้องมั่นคงและมั่นใจ ในหลักการศาสนาจนกระทั่งพาเงื่อนไขนี้ จน ลมหายใจสุดท้ายที่เขาอยู่บนโลกดุนยา ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลักฐานในเงื่อนไขนี้ มีหลักฐานมากมายดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามันมุมินูนัลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิซุมมะลัมยัรตาบูวะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาห์อุลาอิกะฮุมุสศอดิกูนอยู่ในซูเราะตุลฮุจญะรอตองค์การที่สิบห้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า บรรดาผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงคือบรรดาผู้ที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์